ดีใจหลาย ฉีดครั้งเดียวโอเคมาเลย พอเห็นอันนี้มาแล้ว โอ้ มันใช่แล้วเนี่ย เหมือนไอ้ตัวที่ว่านี่ตกกอง <laughs> กองอยู่กับดิน
กองอยู่กับพื้นเลย
ใช่
คือตอนเนี้ยแมลงไม่มีใบก็เขียวยอดก็สมบูรณ์
สวย
แถมลูกก็ดกด้วย
เนี่ยดกขนาดเนี้ยจะห่อไงไหวเนี่ยเวลามันมีลูกแล้วมันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เออลูกไหนแล้วถ้าไหนต่ำๆมันติดดินเลย
เห็นฝรั่งดกๆแบบนี้คือพี่ใช้แมกมากับลาวา แล้ว
สองอย่าง
สองอย่าง
บวกกัน
บวกกันตอนที่ฉีดครั้งแรกเจอเพลี้ยเจอแมลงอะไรบ้างครับ
แรกๆพอจะฉีด
ครับ
คือได้แมกมามากับลาวามาเนี่ยพื้นบ้านแถวนี้ก็เรียกแมงสแกเนาะตัวเท่าเม็ดถั่วดำเนี่ยหัวมันยาวๆมันชอบกินยอดมากัดยอดเอ๊ะกังวลใจเนาะ
ครับ ครับ
ทำยังไงลองเอายาเคมีที่เคยฉีดนี่แหละใส่แมกมากับลาวาไปปกติ
ใช้ยาตัวเดิมยาฆ่าแมลงตัวเดิมที่ฉีด
ตัวเดิมตัวเดิม
พอมาผสมแมกมากับลาวา
ก็ผสมแล้วก็ฉีดฉีดครั้งเดียวโอเคมาเลย
ฉีดแค่ครั้งแรกก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเลย
เห็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนไอ้ตัวที่ว่านี่ตกกอง <laughs> กองอยู่ก็ดี
กองอยู่กับพื้นเลย
ใช่
คือตอนนี้แมลงไม่มีใบก็เขียวยอดก็สมบูรณ์
สวย
แถมลูกก็ดกด้วย
เนี่ยดกขนาดเนี้ยจะห่อไงไหวเนี่ย
โอ้ครับ
ผมว่านี่แหละเนี่ยเวลามันมีลูกแล้วมันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เออลูกไหนแล้วถ้าไหนต่ำๆมันติดดินเลย
แต่ก่อนนี้มันดกอย่างนี้ไหม
ที่สี่ลูกนะมันก็มีแต่ว่ามันไม่เยอะ
ครับ มันไม่เยอะใช่ไหมฮะ
เราก็ไว้ได้แค่ลูกเดียวมันก็ต้องปิดทิ้ง
สุดท้ายก็คือลูกเดียวเพื่อให้ผลมันสมบูรณ์
ใช่ใช่มันสมบูรณ์
ครับ
เราลูกที่สวยที่สุดแล้ว
ครับอย่างนี้ถือว่าคุ้มค่าไหมฮะ
คุ้มค่าครับน่าจะได้เงินอยู่
จะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำก็รอบนี้แหละใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
สุดยอดเลย
ประสบการณ์เราก็ศึกษาไปด้วยทำไปด้วยเนาะ
ครับ
มาเจอรอบนี้ก็น่าจะเอาให้ดีที่สุดอ่ะ
ครับ
คือฝรั่งมันต้องห่อ
ครับ
ถ้าไม่ห่อก็
เพลี้ยแมลงมันกวน
แมงวันทอง
ครับแมลงวันทองทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์การใช้แมกมากับลาวาผสมยาฆ่าแมลงของพี่สวัสดิ์ส่วนท่านใดอยากใช้ตามหรืออยากใช้ก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองต้อง
ต้องพิสูจน์ครับไม่พิสูจน์ไม่รู้
ครับ ครับ
ถามว่าแพงไหม
ครับ
แพงแต่ว่าของแพงได้ผลนะเราไม่เสียดาย
ครับแพง
ของแพงไม่ได้ผลนี่เสียดาย
ครับคือเท่าที่มีประสบการณ์การดูแลพืชดูแลสวนผลไม้เนี่ยเทียบกับไม่มีแมกมากับลาวาที่ใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวนี่มันเปรียบเทียบแล้วความแตกต่างเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ใช้ไปไปเรื่อยๆมันไม่ตื่นเต้นพูดง่ายๆมันไม่ตื่นเต้นพอเห็นอันนี้มาแล้วโอ้มันใช่แล้วเนี่ย
ใช่นี่คือยังไงครับตื่นเต้นมันต่างกันยังไงครับ
ก็เห็นพืชของเราพืชผลของเราผลไม้ของเราหรือว่าสวนผักเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างผิดหูผิดตาเราก็เออดีใจคือของมันขายง่ายของขายยากก็ไปนั่งดู
หลังจากเอาแมกมาลาวามาใช้แล้วมันพืชผลผลิตของเรามันสวยน่าขาย
ใช่มันสวยมันผลผลิตมันก็ได้เยอะ
ดูมีราคาด้วย
ใช่
ครับ
ก็ใครเห็นก็ภาษาโคราชก็ดิ่งใส่อะ <laughs> ภาษาโคราชดิ่งใส่เลย
ใส่คือมุ่งมาหาเลย
ใช่
มุ่งมาหาคือต้องมีความต้องการ
ใช่
คือแสดงว่าเขาอาจจะเคยกินเคยทานแล้ว
สวยนี่มันสวยหลายอย่างสวยด้วยเคมีเยอะๆมันก็มี
เขาชอบ ครับ
เออของเรานี่ไม่เจอเคมีสวยนี่โอเคโอเคมาก
คือพี่ ผสมแค่ยาฆ่าแมลงตอนมาครั้งแรก หลังจากครั้งที่สองที่สาม ตอนนี้คือไม่ได้ผสมยาฆ่าแมลง
แล้วนี่ก็จะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าว่า
ครับ
มันเริ่มเยอะแล้วก็เอาเคมีลงบ้าง
ครับ ครั้งแรกที่ผสมยาฆ่าแมลงจนถึงวันนี้ฉีดไปสามรอบ ห่างจากครั้งแรกกี่วันนะ
7 3 21 ก็ 20 กว่าวัน
ประมาณ 21 วันยังไม่ได้ผสมยาฆ่าแมลง
ครับ ไม่เกิน ไม่ถึงเดือนนะ พูดง่าย
ๆ ครับ เกือบเดือนว่างั้นเถอะ ยังไม่มีแมลงมากวน
ไม่มี ไม่
ปกติคือต้องฉีดทุก 7 วันประมาณไหนฮะ แต่ก่อน
ถ้ามันเยอะเอาไม่อยู่นี่มันก็เว้น 3 วัน
โอ้ แต่ก่อน 3 วัน
วันอะไรประมาณเนี้ย ก็ดูเหตุการณ์ว่า เอ๊ะ
ครับ
ฉีดไปแล้วมันเฉยๆ อยู่เนี่ย เราจะเอาแบบไหน มันไม่ใช่แค่นั้นนะ
ครับ
ไม่ เราจะไปเอาตัวไหนมาฉีด เราไปร้านขายยาก็บอกเอาตัวนี้ไป
มาลองแล้วถ้าไม่ได้อีกก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่
แต่เราก็ต้องจ่ายเงิน
ใช่
เรื่องของเรื่องเราต้องจ่ายเงิน
คือตั้งแต่เอา Maxmalawa มาผสมยาฆ่าแมลงใช้ตัวเดิมด้วยใช่ไหม หรือว่าเปลี่ยนยาตัวใหม่
เปลี่ยนทุกตัว เปลี่ยนไป ไม่ซ้ำ
เปลี่ยนยา
ใช่
อ๋อ เหมือนสลับกลุ่มยา
ใช่
ครับ
ไปซ้ำกันมันก็ยิ่งดื้อ
สลับกลุ่มยาเพื่อไม่ให้มันปรับตัวทัน ลดการดื้อยา
ครับ
ดีเยี่ยมเลยครับ แสดงว่าเข้าใจเรื่องแมลงด้วย แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็ทำมานานนะ
ก็ลองผิดลองถูกจนเข้าใจแมลง มิน่าละผลผลิตถึงสวยงาม แล้วก็ปลอดทั้งเพลี้ยแมลงหนอน ตอนนี้ยอดสมบูรณ์ ลูกก็ดก แฮปปี้เนาะ อย่างนี้เนาะ
แฮปปี้มาก
ครับ
แฮปปี้มาก
สุดยอดเลย
ใช้แล้วเป็นยังไง
ก็มันเห็นความแตกต่าง
โอเคไหม
โอเคมาก
ภาษาโคราชว่าจังไดครับ
ดีใจหลาย
ดีใจหลาย
ดีใจหลายที่ใช้ Maxmalawa เยี่ยม